สวัสดีพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องบรรยากาศ มาหาหอยพี่น้อง หาหอย หาหอยไปกินเบิ่งป้าบัวพี่น้องป้าบัว มาดูหอยพี่น้อง หาหอย เพื่อมันมีหอยนี่พี่น้อง ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเนาะพี่น้องเขาว่า เนี่ยปลาพี่น้อง โอ้ ซุ่มไปบ่ค่อยเห็นนี่นี่นี่หวายอยู่นี่พี่น้อง มันสิตัวน้อยเนาะ เดี๋ยวลองไปเบิ่งหาหอยพี่น้องเพื่อมันมีหอยพี่น้องมึง หาหอยหาหอยพี่น้อง นะพอแล้วพี่น้องมึง เจ้าเบิ่งเด้อมูเจ้า มูเจ้าเบิ่งข่อยพ้อหอยแล้วนี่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 พี่น้อง หอย เห็นบ่พี่น้องนี่หอย เอามือส่วนเลยปึ๊บ นี่ได้แล้ว ได้แล้วหนึ่งพี่น้องเนี่ย ได้แล้วหนึ่ง แจ๋ว อืมหอยมันก็สิอยู่นำจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันสิจับอยู่นำไม้ ปะไปหากันต่อพี่น้อง น้ำใสๆพี่น้องมึงเนี่ย น้ำใสๆ น้ำใสๆพี่น้อง ใบบัว บรรยากาศดีดีพี่น้อง ไปเดินดูหอยกัน บัวบานพี่น้องบัวบานยามเช้า บัวบานยามเช้าพี่น้อง ว้าย หาแนวเล่นแล้วข่อย บรรยากาศพี่น้อง ป๊าดน้ำแหมเป็นตะเล่นแท้พี่น้องเนี่ย เป็นตะเล่นบ่พี่น้อง เป็นตะเล่นเนาะน้ำน่ะ ดอกบัว ตื่นเช้าขึ้นมาดูดอกบัวพี่น้องเพิ่นว่า ดอกบัวบาน นี่แหละพี่น้องเนี่ย ดอกบัวบาน เบิ่งพี่น้อง ดอกนี้งามพี่น้อง ดอกนี้ยิ่งสวยนี่ มาพี่น้องมาที่นี่ เฮาสิลงไปงุมหอยแล้วพี่น้องวันนี้เด้อ ไป หอยพี่น้องเบิ่งหอย นี่วิธีเฮาเอามือสวนลงไปจังซี่พี่น้อง ค่อยๆนะพี่น้องค่อยๆใส่แล้วหัน นี่ นี่พี่น้องเฮาก็สิได้หอย เอาวางไว้ก่อน หอยยางจังไว้นะพี่น้องอึ๊บ เนี่ยเนี่ยหน่วยหนึ่งอึ๊บ ค่อยๆพี่น้องค่อยๆมันต้องค่อยๆ หอย อุ้ยเนี่ย พี่น้องโอ้ เฮียเฮียพี่น้อง นี่เราต้องค่อยๆนะพี่น้อง ค่อยๆ นี่มันก็ได้อยู่ได้พี่น้องนะ หาไปเรื่อยๆพี่น้องหาไปเรื่อยๆค่อยหาไปใจเย็นๆไปพี่น้อง นี่ พออีกแล้ว พออีกแล้วพี่น้องหอยนี่ อึ๊บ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 นี่พี่น้องเบิ่ง เห็นไหมครับ นี่พี่น้อง อึ๊บ นี่พี่น้อง หาแต่พ่อกินนี่ละพี่น้องเฮา หาแต่พ่อกิน นี่พี่น้อง ค่อยหาไป ค่อยหาไปพี่น้อง เบิ่งนะพี่น้องที่นี่ นี่พี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่ ค่อยหาผู้เดียวพี่น้อง เอาไปแต่พ่อกินเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง เบิ่ง หอย เอาไปแต่พอกิน เอาไปแต่พอกินพี่น้อง นี่แหละพี่น้องปองไป ผลงานพี่น้อง ผลงานพี่น้องเบิ่งเสียงหอบรถ <laughs> บรรยากาศพี่น้องมองคอยหา เบิ่ง วันนี้เราได้หอยแล้วเราจะไปทำเมนูอะไรเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราก็ รอติดตามพี่น้องรอติดตาม จะทำเมนูอะไร หอยหน่วยใหญ่ๆพี่น้องหอยหน่วยใหญ่ๆลูกใหญ่ๆเลยนะ เนี่ย ใหญ่ๆสดๆนะพี่น้องเด้อไป หลังจากที่ขึ้นจาก บ่อเสร็จแล้วนะพี่น้อง จากห้วยเสร็จแล้วอันนี้เป็น บึงนะพี่น้องเป็นแก่งเป็นแก่งพี่น้องแก่งละวะ แก่งละวะพี่น้องนี่ ค่อยไปหาหอยมาได้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ เฮาก็ได้หอยแล้วพี่น้อง เอาใส่ใบบัวนี่ล่ะข่อยบ่ได้เอาเนื้อมาใส่ พี่น้องเอาใส่นี่ล่ะ ได้พอสมควรแล้วเอาไปพอกินนี่ล่ะพี่น้องเนาะ ไปบัดนี้เฮาไปต่อ ไปไปที่นี่พี่น้อง ไป ได้หอยแล้วไปพี่น้องอึ๊บ ใส่ใบบัวพี่น้อง ใบบัวใหญ่ไป บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศสวยๆงามๆพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ เราจะไป ทำเมนูอะไรพี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิพาไปเฮ็ดเมนู นำหอยไปประกอบอาหารนะพี่น้องเด้อ ไปทำอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะพี่น้อง ไปไปพี่น้องไป